กู้ภัยเนี่ยไปช่วยผู้อื่นแล้วปรากฏว่าตัวเองเสียชีวิตพระอาจารย์ อันนี้ถือว่าเขายังได้ทำบุญอยู่ไหมครับ
เขาเขาได้บุญได้กุศลตั้งแต่จิตเขามีจิตคิดอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ยังไม่ได้ลงมือทำด้วยซ้ำไปโยมอนุมาท่านผู้ชม ยังไม่ได้ลงมือช่วยนะ แค่กู้ภัยคนนี้มีจิตคิดอยากจะช่วยเหลือ เท่ากับเขาสร้างกุศลสร้างบุญของเขาขึ้นมาแล้ว ส่วนการไปช่วยเนี่ยอาจจะรอดไม่รอดอาจจะช่วยได้ไม่ได้เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่มันซับซ้อนที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้หรือว่าเอากระโดดลงน้ำไปแต่ว่าน้ำพัดมาอีกแรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมอีกเพราะฉะนั้นเราจะช่วยได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าจิตที่เราคิดอยากจะช่วยเหลือเนี่ยบุญมันสำเร็จไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ทีนี้แม้ว่าเราจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ว่าความดีก็ยังปรากฏแล้วก็ตาตึงอยู่ในหัวใจของคนทั้งโลก
เหมือนจ่าแซมไงครับพระอาจารย์ชีวิต
นะบาง นั่นแกก็เต็มใจนะเต็มใจแล้วแกก็ตั้งใจอยากจะไปช่วยจริงๆด้วยบุญสำเร็จตั้งแต่มีจิตคิดอยากจะช่วยแล้วเจริญพร
ค่ะ สาธุนะ